สวัสดี FC ที่เคารพนะคะ สวัสดี เคารพทุกท่านนะคะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีพี่เคนะคะพี่เคขายราคา50 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะมี50 บาทมี100 บาท แล้วก็มีต้นไซส์แม่ใหญ่ๆเลยนะคะท่านผู้ชม นี่เป็นเบอร์พี่เคบอนสีนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ พี่เคฝากช่อง YouTube เคบอนสีใช่ไหมคะ
เคบอลสีครับ
ค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์
กดติดตามให้ด้วยครับ
ค่ะ ฝากช่องพี่เคด้วยนะคะพี่เคจะหาบอนสี สวยๆราคาถูกๆมาฝากท่านผู้ชม FC ที่เคารพทุกท่านนะจ๊ะเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูบอนสีพี่เคกระถางละ50 บาทนะ เก็บเบอร์โทรไว้ก่อนจ้ะ
อันนี้ลูกไม้ครับ
ไหนคะ เนี่ยนะลูกไม้โอ้โหลูกไม้สวยจังเลย
ครับลูกไม้ ใช่ลูกไม้50 บาท
มัน อันนี้เป็นลูกไม้สุดปรารถนานะคะท่านผู้ชมค่ะลูกไม้สุดปรารถนานะคะ50
สุดปรารถนาใช่
บาทเนาะ
ครับ
โอ้โหอันนี้อะไรเอ่ยสวยจังเลย ชื่ออะไรนะพี่เคเดี๋ยวอ่านชื่อสิ มันมีชื่อไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะครับลูกไม้เหมือนกันลูกไม้
ชื่อว่าอะไร
ลูกไม้พี่กรณ์ ลูกไม้เหมือนกันพี่คล้ายๆผ้าบางแก้วนะ
ตัวนี้เหมือน อะไรวะลืมชื่อกันท่านผู้ชมค่ะตัวนี้ป้าแมวรับรองว่าสวยนะคะ50 บาทนะ
สวย50 บาทครับ
50 บาทจ้ะ นี่ตัวนี้ก็ด่างเหมือนณเมืองนนท์นะคะเป็นลูกไม้นะ
ครับเป็นลูกไม้
คะ50 บาท ดาวเพียงดิน50 บาทเหลือ 3กระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะเหลือ50
บาท
บาทนะคะท่านผู้ชม กวนอิม50 บาท
50 บาท
หงสุวรรณ50 บาทนะจ๊ะ
50 บาท
ต่อมาพี่อันนี้อะไรเนี่ยมันไก่สุกสงวนเลย เป็นไก่สุกสงวนนะคะท่านผู้ชมค่ะไก่สุกสงวนนะคะ50
ครับ
บาทจ้ะมีไก่สุกสงวน ตัวนี้อยากอะไรเนี่ย แดดฝน50 บาท
หยาดฝนครับ 50 บาทครับ
หงสุวรรณ50 บาท
ครับ
อันนี้อะไร ยาวๆสุโขทัย
โขทัย
เท่าไหร่
โขทัยขอ100ครับ
จ้ะ นี่แหละ กวนอู
กวนอู50ครับ
จ้ะ นี่ลูกไม้ท่านผู้ชมคะสวยมากนะคะ 50 บาทใช่ไหมจ๊ะ
อันนี้ลูกไม้ครับผม ครับ 50บาทครับผม
แล้วมะขวานล่ะ
มัคควานขอ70ครับ
อันนี้เป็นลูกไม้ป่ะเนี่ย
ลูกไม้เหมือนกันครับพี่
เป็นลูกไม้นะคะท่านผู้ชมสวย
ครับต้นนี้ลูกไม้ต้นนี้พี่เคขอ70 บาทครับ
70 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ70 บาทนะ
ครับ
ต่อมาด้านนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นหงเหินไซส์ตั้งแม่ท่านผู้ชมดูใบนะคะ ขายเท่าไหร่คะพี่เคหงเหิน
ผมเหินแล้วครับผมพี่เคขอ150 บาทครับ
โอ้ยท่านผู้ชมค่ะ150 บาทกระถางใหญ่ๆเลย
ครับ
นี่ล่ะต้นนี้ล่ะชื่ออะไรเอ่ย
ต้นไหนครับ
สวยมากเนี่ยต้นที่สองจากหงเหินน่ะ นี่ไงนี่ไง
อ๋อเรียกเขาเรียกออมหน้าครับผม
ความนาคเหรอ เท่าไหร่จ๊ะ
150ครับ
150 บาทแล้วต่อมา
ครับอันนี้หยาดฝนผู้ใหญ่โชติครับ
จ้ะ
150ครับ
จ้ะ
อันนี้
เทพอัปสรา
เทพอัปสราครับ
เท่าไหร่จ๊ะ
เทพสราต้นนี้ ขอ70 บาทครับ
ลุ้นนะคะท่านผู้ชมลุ้นนะคะ70 บาทนะ
ครับลุ้นป้ายครับผม
ค่ะโอ้ลูกไม้นี่สวยมากท่านผู้ชมค่ะเป็นลูกไม้ไก่นะคะท่านผู้ชมเป็นลูกไม้ไก่ผสมกับสุดปรารถนาเท่าไหร่จ๊ะกระถางละ
ลูกไม้ สุดปรารถนาพี่เคขอ
อันนี้ลูกไม้ไก่ผสมสุดปรารถนาเท่าไหร่จ๊ะ
อ๋อลูกไม้ไก่ อ๋อ เท่าไหร่ดีพี่เคขอ70 บาทแล้วกันครับ
จ้ะ 70 บาทอันนี้คือสุดปรารถนานะท่านผู้ชมค่ะ
ใช่สุดปรารถนาครับผม
เท่าไหร่เอ่ยสุดปรารถนา
สุดปรารถนาพี่เคขอ100ครับ
จ้ะกระถางนี้ล่ะลูกไม้
ลูกไม้ก็ต้นนี้ขอ70 บาทเหมือนกันครับ
จ้ะเป็นลูกไม้ไก่ผสมกับสุดปรารถนานะท่านผู้ชมค่ะมี3กระถางนะราคา70 บาทจ้ะ
ครับ
พริกกับเกลือเท่าไหร่จ๊ะ
พริกกับเกลือ พริกกับเกลือพี่เคขอ80ครับ
จ้ะกระถางละ80 บาท
80 บาท
มานี่เป็น นี่ท่านผู้ชมค่ะ เป็นลูกไม้ธาตุบางแก้วนะท่านผู้ชมเป็นลูกไม้ธาตุบางแก้วนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมชื่ออะไร
ลูกไม้เกาะเกร็ดครับ
ลูกไม้เกาะเกร็ดเท่าไหร่เอ่ย
ลูกไม้เกาะเกร็ดลูกไม้เกาะเกร็ดนี่พี่เคขอ150ครับ
150 บาทอันนี้ล่ะ
ครับ อันนี้
อ๋ออันนี้เป็นลูกไม้เกาะเกร็ดขออภัยทั้งสองต้นแล้วท่านผู้ชมคะ
เกาะเกร็ด ใช่ สองต้นครับทั้งสองต้น
เป็นลูกไม้นะคะเท่าไหร่เอ่ย
ครับ ต้นนี้พี่เคขอ150ครับ
จ้ะ
ครับ
ต้นนี้เหมือนแม่มากเลยเป็นเหมือนเกาะเกร็ดเลย
ใช่ใช่ ครับ
150ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
ต่อมาสุดสาครจ้า
สุสาครขอ100 บาทครับ
จ้ะกุมภกัน
กุมภการขอ100 บาทครับ
กัดสีสวยๆเลยนะคะ
ครับผม
อันนี้เราชื่ออะไรเอ่ย
อันนี้ทับทิมบูรพาครับ
จ้ะเท่าไหร่จ๊ะ
100ครับ
3กระถางนะท่านผู้ชมค่ะมี3
ครับผม
กระถางละ100 บาทจ้ะ
100 บาท
ต้นนี้ชื่ออะไรเอ่ย
อันนี้ชื่อ
สวยมากเลยต้นนี้สวยจริงๆ
นะครับ ราชินีเงินแสนครับผม
จ้ะเท่าไหร่จ๊ะโอ้ย
ราชินีเงินแสนนี่พี่เคขอต้นละ150 บาทครับ
โอ้ยไม่แพงท่านผู้ชมค่ะใบนึกดิฉันน่ะสวยมากเลยนะแล้วต้นนี้อ่ะ
ครับ โอ้ย เดี๋ยวขอโทษนะครับ200 บาทราชินีเงินแสน
ขออภัยนะคะแก้ไขราชินีเงินแสน
200 บาท
200 บาท 200 บาทอ่ะ
ครับผม อันนี้ เหมือนลูกไม้ครับพี่
เท่าไหร่จ๊ะ
ลูกไม้นี่ลูกไม้จอมทัพพี่เคขอ70
ลูกไม้จอมทัพเท่าไหร่จ๊ะ
บาทครับ
จ้ะ70 บาทอันนี้ล่ะ
70 บาท อันนี้ เหมือนกันนะครับ ใช่อันนี้จอมทัพครับพี่ลูกไม้จอมทัพ70 บาท
เป็นลูกไม้จอมทัพนะคะท่านผู้ชมค่ะลูกไม้จอมทัพกระถางละ70
จอมทัพครับ70 บาท
บาทมี2กระถางนะ
ครับครับ
อันนี้ล่ะ
อันนี้พลอยชมพูนะครับ
พลอยชมพูค่ะ
พลอยชมพูพี่เคขอต้นละ100ครับ
100 บาทท่านผู้ชมค่ะ100
ครับผม
บาทพลอยชมพู
ครับ ครับ100ครับพี่
เนี่ย ชื่อพลอยชมพูเหรอ
ใช่ครับ
พลอยชมพูมี2กระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะมี2กระถางนะกระถางละ100 บาทอันนี้อะไรเอ่ยลูกไม้จอมทัพ
อันนี้จอมทัพพี่
เท่าไหร่จ๊ะ
ต้นเล็กนี้50ครับ
50 บาทนะคะท่านผู้ชมโอ้ยอันนี้สวยจังเลยอะไรคะเนี่ย
ครับ
ชื่ออะไรเอ่ย
อะไรนะ
เลิศมงคล
เลิศมงคลครับเลิศมงคลแผงครับตัวนี้
เท่าไหร่จ๊ะ จ้ะ
เลิศมงคลแผงนี่ พี่เคขอต้นละ100ครับ
100 บาทเนาะ
ครับเลิศมงแล้วก็เลิศมงคลเลยนี่ต้นละ200ครับ
ตัวนี้200 บาทเลิศมงคลใช่ไหมจ๊ะมี3 กระถางนะ
ใช่ใช่ครับมีสามกระถางครับ
จ้ะโอ้ยอันนี้ล่ะชื่ออะไรเนี่ยกำลังป้ายเลย
นั้นเท้าลำไพป้ายครับ
จ้ะเท่าไหร่จ๊ะ
เท้าลำไพป้ายนี่250ครับ
250 บาทท่านผู้ชมหลอดใหม่มาแล้วนะคะ 250 บาท
ครับ ครับ ครับอันนี้ณเมืองจันทร์ครับ
ต้นนี้ล่ะ ณเมืองจันทร์เท่าไหร่จ๊ะ
ณเมืองจันทร์พี่เคขอ350ครับ
350 ชายชนจ้า
ครับผม ชายชน250บาทครับ
สวยๆเลยท่านผู้ชมค่ะสวยๆเลยนะคะ 250 บาทนะ
ครับ ครับผม ครับ
ด้านนี้เป็นลูกไม้ทัดบางแก้วป่ะ
ทับบางแก้วครับ
ทัดบางแก้วแผง
ครับผม
เท่าไหร่จ๊ะ
ต้นนี้ขอพี่เคขอ300ครับ
จ้ะอันนี้ทัดบางแก้ว
อันนี้ทับบางแก้วพี่เคขอต้นละ400ครับ
400 บาทมี2 กระถางนะท่านผู้ชมค่ะมี2กระถางนะ400 บาทโอ้โหอันนี้ชื่ออะไรเนี่ยด่างสวยจังเลย
ครับ ครับ เมือง อันนี้น่าจะเป็นเมืองเกาะเกร็ดนะครับ เมืองเกาะเกร็ด
เกาะเกร็ดด่างท่านผู้ชมค่ะเกาะเกร็ดด่างนะคะ
เกาะเกร็ดด่างครับ ครับ
ด้านนี้เป็นเกาะเกร็ดด่างสวยท่านผู้ชมค่ะเกาะเกร็ดด่างสวยเลยเท่าไหร่คะ
700 บาทครับ
700 บาทท่านผู้ชมค่ะดูความด่างเขานะคะสวยมาก700
ครับ ครับ
บาทนะ
ครับ
โอ้ยสวยจริงๆด้านนี้เป็นนพเก้าจ้า
นพเก้า
เท่าไหร่เอ่ย
พี่เคนพเก้าพี่เคขอ350ครับ
350ท่านผู้ชมค่ะ 350นะคะมีต้นเดียวนะมีต้นเดียวจ้ะ
ครับ
ต่อมาเป็นรัตนสินสวยๆแบบนี้ค่ะกระถางเท่าไหร่จ๊ะ
ต้นเล็กนี่300ครับแล้วก็สองต้นใหญ่นั้น350ครับ
ต้นนี้
300 บาท
ต้นนี้
300 บาทครับ
จ้ะต้นนี้
350ครับ350ครับ
จ้ะ แล้วนี้เป็นศิลาหุ้มทอง
ศิลาหุ้มทองครับผม
เท่าไหร่จ๊ะ
ศิลาหุ้มทองนี่พี่เคขอต้นละ200 บาทครับ
จ้ะ200 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะต่อมานี่ท่านผู้ชมสวยๆเลยโอ้โหสวยจังเลย
ครับ
อะไรเอ่ยสวยๆจังเลย
อันนี้
เทพอัปสรา
เทพอัศราป้ายครับ
เท่าไหร่จ๊ะ
เทพอัศราป้ายนี่ ต้นนี้300ครับ
ต้นไหนคะ300ต้นไหนต้นนี้
ต้นใช่ครับเนี่ยชุดนี้เลย
ต้นนี้ต้นนี้ ต้นนี้ขาย300 บาทท่านผู้ชมค่ะต้นนี้นะคะ300บาทนะ
ครับผม ครับ ครับ
ต่อมากระถางนี้เท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้450 บาทครับ
จ้ะ
สามกระถางนะครับ450 บาท
ชี้เลยจ้ะ
อันนี้300ครับ
จ้ะ300
300อันนี้400ครับอันนี้400ครับอันนี้ 400
400 400 นี่ท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะโอ้โหด่างสวยๆเลยราคา400ไม่แพงนะท่านผู้ชมค่ะไม่แพงนะอุ้ยราคานี้สวยมากนะท่านผู้ชมด่างสวยแบบนี้เลยนะคะ400
ครับ ครับ
บาทนะ มาด้านนี้ละจ๊ะ
อันนั้นพี่เคขอต้นละ350 ครับ
จ้ะ 350 บาทนะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะด่างมาแล้วนะคะมี
ครับผม ครับ
นี่นะคะ350 บาทนะจ๊ะ
ครับครับ
ต่อมาที่ดามแม่กองเท่าไหร่จ๊ะ
ธิดาไม่กอง200ครับ
จ้ะมาแก้ว
มาแก้ว150ครับ
จ้ะอันนี้อะไรเอ่ย ไม่เห็นชื่อเลย
เนี่ย อันนี้สุวรรณโชติครับ
เพชรสุวรรณโชติ
เพชรสุวรรณโชติ
มีด่างปลายมานะคะท่านผู้ชมด่างปลายมานะคะเท่าไหร่เอ่ย
100 บาทครับ
100 บาทท่านผู้ชมค่ะมีด่างปลายมาแล้วนะ100 บาทนะ
ครับ
ต้นนี้ล่ะ มิตรไมตรีป่ะ
มิตรไมตรี
เท่าไหร่จ๊ะ
อ๋อทองพันช่าง
ทองพันช่างเท่าไหร่
ทองพันช่างครับทองพันช่างพี่เคขอ150 บาท
150 บาทนะท่านผู้ชม
ครับ
ยุทธหัตถีจ้ะ
ยุทธหัตถีต้นเล็กนี่พี่เคขอ100ครับ
100 บาทท่านผู้ชมค่ะนี่เป็นไซส์ใหญ่สวยมากจะกัดสีแล้วเท่าไหร่จ๊ะต้นนี้
ครับ ไซส์ใหญ่ครับ ต้นนี้พี่เคขอสัก180 บาท
180 บาทนะคะ
ครับ
อุ้ยเศรษฐีสุพรรณท่านผู้ชมดูสิเขากัดสี เล่นสีสันสวยมากเศรษฐีสุพรรณเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
ครับ เศรษฐีสุพรรณ250ครับ
จ้ะต้นนี้ล่ะโอ้โห อะไรเนี่ยเหมือนเทพอะไรเนี่ยป้าแมวอ่านสิ
เทพทรงศิลป์ไหมครับ
รู้เลย
อันนี้
โอ้
อันนี้เหมือนมงคลทรัพย์ครับพี่
สวยมาก ไม่ใช่มงคลทรัพย์จ้ะ
เทพทรงศิลป์ไหมพี่
เทพทรงทานหรือเทพทรงทานหรือเทพอะไรเนี่ยท่านผู้ชมประมาณนี้นะต้นเท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้พี่เคขอต้นละ150ครับ
จ้ะต้นละ150นะท่านผู้ชมนี่นะมี2 ต้นนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ป้าแมวจำชื่อไม่ได้นะ
อันนั้นเป็นลูกไม้ครับ
ลูกไม้อะไรเอ่ยสวยจังเลยอุ้ยเป็นฟอร์มกอเลยท่านผู้ชมขานี่เป็นฟอร์มกอเลยเท่าไหร่จ๊ะ
100ครับ
100 บาทท่านผู้ชมเป็นฟอร์มกอนะคะ แบบนี้นะ100
ครับผม
บาทนะจ๊ะลูกไม้นะ
ครับแล้วก็
100 บาทมีกระถางเดียวต่อมา
ทับทิมเมืองจันทร์ครับ
อันนี้ เท่าไหร่จ๊ะ
150 บาทครับ
กระถางละ150 บาทมี3กระถางนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ
ครับ
สาวคลองหลวง
สาวคลองหลวงสาวคลองหลวงพี่เค ขอ150 บาทครับ
150 บาทท่านผู้ชมค่ะสาวคลองหลวงนะคะ150 บาทนะคะ
ครับ
นี่เป็นบอนสีสวยๆของพี่เคนะคะท่านผู้ชม ราคาไม่แพงเลยนะคะ วันนี้นะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะป้าแมวก็ขอฝากบอนสีของพี่เคด้วยนะคะโอ้ป้าแมวจะไม่ F นะคะให้ FCF นะนี่มีเกาะเกร็ดท่านผู้ชมค่ะมีเกาะเกร็ดราคาเมื่อกี้บอกเท่าไหร่นะ700ใช่ไหมพี่เค
700ครับ700
700แล้วก็มีนพเก้าหน้าเหลืองเลยเท่าไหร่จ๊ะ
นพเก้า
เมื่อกี้บอกไว้250หรือ300นะ
300ครับ
300เนาะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะครบหน้านะคะเหลืองขาวชมพูครบหน้านะคะในต้นเดียวกันนะโอ้ยรัตนสินเขาก็สวยนะ
ครับผม
เทพอักษราก็สวยป้าแมวไม่ F นะคะวันนี้ปล่อยให้FC ของป้าแมวมา F นะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็นี่ดูสิเท้าลำไผ่หลอดใหม่มาป้ายแบบนี้เลยท่านผู้ชม
ครับ ครับ
นี่นะคะโอ้โหวันนี้พี่เคฟอร์มไม้ของพี่เคสวยทุกกระถางเลยท่านผู้ชมค่ะนี่ก็เป็นแผงออกมานะคะแผงแบบนี้สวยๆหายาก ทุกทีเขาจะกัดแดงแบบนี้นะคะ นี่คือเป็นแผงแดงมาแบบนี้เลยเนาะ ก้านก็แดงนะท่านผู้ชมค่ะก้านก็แดงเนาะเหมือน
ก้านแดงครับ
นี่นะคะป้าแมวก็ขอสวัสดีปากกระบอนสีของพี่เคสวยๆวันนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
นี่เบอร์ของพี่เคนะคะป้าแมวขอฝาก FC ทุกท่านนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ตลาดบอนสี ป้าแมวนะคะป้าแมวตลาดบอนสี
ครับป้าแมวตลาดบ สี
ก็ตั้งแต่น้ำท่วมมานี่เพี้ยนไปเยอะเลย
<laughs> ช่อง งงหมดแล้ว
งงไปเลย
น้ำเข้าเครื่อง error แล้วตอนนี้
ท่านผู้ชมคะ ป้าแมวไม่ได้รับสายท่านผู้ชมมั่งก็ขอโทษขออภัยนะว่าวันนี้ทั้งวันเลยคุก
ทั้งวันป้าแมวงานยุ่งมากเลยครับ
ใช่เนาะ
ครับ ไม่ค่อยมีเวลาพักเลยป้าแมวอ่ะ
กู้บอลขึ้นบอลไม่ไหวเลยอ่ะพี่เคฝากช่องอีกครั้งนึงค่ะช่องของพี่เคจ้ะ
ครับ ผมฝากให้ท่านผู้ชมทางบ้านช่วยกดติดตามให้พี่เคด้วยนะครับ ช่องพี่เคชื่อช่องเคบอนสีนะครับ
เอาอย่างนี้ถ้าพี่เคอยากให้ท่านผู้ชม FC ของป้าแมวติดตามนะ ท่านใดที่ว่าซื้อแชร์เป็นลูกไลน์ของพี่เคแล้วพี่เคช่วยแชร์เข้าไปในลูกไลน์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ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 
นะ อย่างนั้นเนี่ยได้เพราะว่า FC ของป้าแมวเขาจะได้รู้ว่าพี่เคทำช่องไหนเขาจะได้ติดตามถูกไงเนาะ
ครับผม ครับผมครับครับขอบคุณมากมากเลยครับ
พี่เคก็ไลค์แล้วแชร์ได้นะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมป้าแมวก็อยากให้ท่านผู้ชมช่วยติดตามช่องพี่เคเนาะค่ะ
ครับ
ป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆของพี่เคนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
นี่ อาจจะเรื่องมีปลายทางไม่มีปลายทางท่านผู้ชมถามพี่เคพี่เคอาจจะมีเซอร์ไพรส์ปลายทางใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ท่านผู้ชมโทรหาพี่เคนะคะ
ครับ
ป้าแมวไม่แน่นอนนะถามพี่เคนะคะอาจจะมีเซอร์ไพรส์ค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้ชมจ๋า
ครับสวัสดีครับ
ต้นไม้